เพราะถ้าวัดในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับเอาเรื่องของฟุตบอลล้วนๆยามาลอาจจะเก่งกว่าเมสซี่ครับในวัยเท่ากันนะครับจากโอกาสจากตัวเลขสถิติเกียรติยศแต่ถ้าวัดกันถึงจุดพีคหรือการยืนระยะเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเขาว่าสิ่งที่เมสซี่ทำเอาไว้มันยิ่งกว่าปรากฏการณ์ครับคงจินตนาการยากหน่อยครับว่าใครจะขึ้นมาเทียบเคียงในระดับที่เมสซี่วางมาตรฐานเอาไว้เพราะมันเป็นมาตรฐานสูงมากๆครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ยามาต้องพิสูจน์ตัวเองและบนเส้นทางที่กว่าจะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ย มันยังมีด่านทดสอบรอคอยอยู่ครับทุกชีวิตมันต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราคุยกันง่ายๆโดยเฉพาะในยุคนี้ครับโลกหมุนเร็วเหลือเกินลามิน ยามาลคือเด็กที่เติบโตขึ้นมาในยุคของออนไลน์ครับเพราะฉะนั้นมันจะมีปัจจัยมีสิ่งเร้าในเรื่องของออนไลน์เยอะมากๆครับบางครั้งเราก็เห็นใช่ไหมฮะด้วยความเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเขาก็จะมีการตอบโต้บ้างโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนพูดถึงในเชิงลบอะไรต่างๆนานาอย่ามาแสดงออกทันทีครับแต่นั่นคือลักษณะนิสัยของเด็กรุ่นใหม่จริงๆครับเป็นแบบนั้นซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่มันเป็น ช่วงวัยอายุของยุคสมัยครับเพียงแค่ว่าถ้าหากยึดติดกับมันครับไอ้เรื่องเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าในโลกโซเชียลต่างๆแล้วจัดการกับมันไม่ได้รับมือกับมันไม่ได้มันจึงทำให้หลายคนเป็นห่วงเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบภูเขาไฟระเบิดตุ้มขึ้นมาซึ่งตรงนี้แหละครับที่ลามิน ยามาลต้องต้องผ่านไปให้ได้สุดท้ายมันคือเรื่องของสมรรถนะร่างกายครับปัญหาคลาสสิกของเด็กดาวรุ่งในการเติบโตขึ้นไปสู่สุดยอดของการเป็นนักฟุตบอลบางครั้งคุณก็จะโดนสกัดด้วยเรื่องของอาการบาดเจ็บนั่นแหละครับณปัจจุบันเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีลามิน ยามาลเล่นให้กับทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนาไปแล้วหนึ่งร้อยหกนัดนะเกินร้อยนัดไปแล้วครับติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไป ยี่สิบเอ็ด เกมครับเอาแค่สองก้อนนี้นะเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีเล่นเกมใหญ่อย่างเป็นทางการไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนัดครับถือว่าเยอะมากๆนะฮะมันจึงทำให้หลายๆคนแอบเป็นห่วงในระยะยาวครับว่าเขาเจอความเข้มข้นความดุดันในเกมของฟุตบอลเนี่ยเร็วเกินไปหรือเปล่าและจะสามารถรับมือกับในช่วงเวลาที่เหลือได้จริงหรือเปล่าในการก้าวข้ามไปสู่จุดพีคอย่างที่หลายคนตั้งความหวังเอาไว้ว่านี่แหละจะเป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นมาท้าทายเลโอเนลเมสซี่ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะให้คำตอบครับสิ่งที่เรามองณปัจจุบันเนี่ยภาพมันชัดครับยามาลคือปรากฏการณ์แต่เลโอเนลเมสซี่คือยิ่งกว่าปรากฏการณ์ในวัยเท่ากันครับสิบเจ็ดปียามาลอาจจะเก่งกว่าสถิติดีกว่ายิงได้เยอะกว่าเล่นมากกว่าแต่ทุกอาชีพครับไม่เว้นแม้กระทั่งการเป็นนักฟุตบอลชีวิตของคุณไม่ใช่เป็นแค่การวิ่งหนึ่งร้อยเมตรแต่มันคือการวิ่งมาราธอนซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่เมสซี่นั้นปักหมุดเอาไว้การยืนระยะคงเส้นคงวาสม่ำเสมอนับสิบปีนั่นคือเป้าหมายที่ลามิน ยามาลต้องไปให้ถึงครับ